เมื่อวันที่ ห้า และ หก สิงหาคมที่ผ่านมา เอโช ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นการประชุมระดับนานาชาติสำหรับผู้ประกาศข่าวดีทางดิจิทัล ได้จัดขึ้นที่เม็กซิโก สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงส่งสารถึงผู้ที่พระองค์ทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของภารกิจของพวกเขา
Que este encuentro los ayude
ขอให้การประชุมนี้ช่วยให้ลูกรู้สึกเหมือนเป็นชุมชนที่เป็น
a sentirse comunidad,
ส่วนหนึ่งของชีวิตผู้แพร่
como parte de la vida misionera de la Iglesia,
ธรรม ของพระศาสนจักร
que nunca tuvo miedo de ir al encuentro de nuevos horizontes y fronteras
ที่ไม่เคยกลัวที่จะ ออกไปพบกับขอบ ฟ้า และพรมแดนใหม่ๆ รวมถึงด้วยความคิดสร้างสรรค์และความกล้าหาญ
y con creatividad y coraje
เพื่อประกาศพระเมตตาและ
anuncien la misericordia
ความอ่อนโยน
y la ternura de Dios.
ของพระเจ้า นอกจากนี้ยังทรงเตือนพวกเขาให้รักษามนุษยชาติไว้ในศูนย์กลางของภารกิจ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังตรัสประทานกำลังใจให้อีกด้วย อย่ากลัว
No tengan miedo,
อย่ากลัวที่จะทำผิดพลาด
no tengan miedo de equivocarse.
พ่อไม่เคยเบื่อที่จะพูดซ้ำๆว่าพ่อ
No me canso de repetir que prefiero una iglesia lastimada porque sale a las periferias existenciales del mundo
ประสงค์ในพระศาสนจักรที่ชอกช้ำ เพราะมันเป็นการออกจากการเป็นอัตถิภาวะนิยม พระศาสนจักรที่กำลังเจ็บป่วย
que una iglesia enferma
เนื่องจากการปิดตัว
porque se queda encerrada en sus pequeñas
เองให้อยู่ในความมั่นคงอันเล็กน้อยของตัวเอง
seguridades.
พระสงฆ์ นักบวช รวมถึงฆราวาส ล้วนเข้าร่วมประชุมเอโช ยี่สิบเก้า ในโลกดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น การใช้เทคโนโลยีใหม่ นับเป็นสิ่งสำคัญในการนำพระวจนะของพระเจ้ามาสู่ปวงชน